ทุกมาดับได้ทันควัน พระเนตรต่ำคือตาสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม ลุ่มหลงอยากได้ในกาม ละความพยาบาทเบียดเบียน
ขอบูชา
อย่างยิ่ง
ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้
สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคลา เป็นสมคว รแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
กราบระลึกถึงพระสังฆคุณ
Parinibbutaṃ pitaṃ
Bhagavantaṃ
Bhagavantaṃ
saraṇaṃ gacchāmi.
Saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammañca
Dhammañca
saṅghañca
Saṅghañca
Buddhamāmako timaṃ
Buddhamāmakātimaṃ
Saṅgho dhāretu.
Saṅgho dhāretu.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า
โปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
พุท Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.